ต่อให้คุณจะมีระดับเงินสดแค่ไหน มันไม่สามารถที่จะซื้อเฉลี่ยไปได้เรื่อยๆ ไม่ว่าคุณจะมั่นใจแค่ไหนอ่า
อืม
เราก็มักจะเลือกตัวเลือกเผื่อไปไว้เสมอ ฮะ
คุณเปรมสุขครับ อะไรคือ เอ็ม เอ็ม Money Management Money
ครับ
Management เนี่ยสำคัญแค่ไหนสำคัญยังไงทำไมผู้ลงทุนต้องไม่ลืมเรื่องของการบริหารจัดการเงินให้ดี ในการการบริหารจัดการหน้าตักที่ดีก่อนลงทุนครับคุณเปรมสุข
ครับ อ่าก็จริงๆความสำคัญของของเราหลายๆครั้งเนี่ยเราก็ต้องมองว่าอ่าผมใช้คำนี้ก่อนคือเงินเราทุกคนแล้วกันไม่ว่าจะเป็นจะมีมากมีน้อยเนี่ยเราถือว่ามีจำกัดจำกัดในนี้คืออ่าของเราน้อยหน่อยอาจจะจำกัดสักแสนหนึ่งของเขามากหน่อยจำกัดล้านหนึ่งอันนี้แล้วแต่แต่เราไม่สามารถที่จะจะเรียกว่าอ่าหุ้นลงมาก็ซื้อหุ้นลงมาก็ซื้อไปเรื่อยๆถึงวันหนึ่งหน้าตักของเราจะหมดอันนี้อันนี้คือคือคำง่ายที่สุดนะครับว่าอ่าต่อให้คุณจะมีระดับเงินสดแค่ไหนมันไม่สามารถที่จะซื้อเฉลี่ยไปได้เรื่อยๆ ทุกครั้งที่หุ้นตกลงมาเนี่ยบางครั้งมันต่ำกว่าต้นทุนเดิมที่เรามีอยู่ เราก็รู้นะ แต่เราใช้เงินสดที่เราจะซื้อเนี่ยหมดไปแล้ว
อืม
แปลว่าอะไรก็แปลว่าอ่าภาษาภาษาไทยใช่ไหมเจอไม้งามเมื่อขวานบิด
ครับ อ๋อ
ต้นไม้ลงที่เราชอบลงมาถึงแล้ว
ชัด
เราไม่มีขวานที่จะไปใช้ในการฟันต้นไม้ต้นนั้นมันก็เสียประโยชน์ไปอ่ะมันก็เป็นประมาณนั้นนะครับ เราก็เลยต้องมีจุดที่เราล็อกไว้ ไม่ว่าคุณจะมั่นใจแค่ไหนอ่ะ
อืม
เราก็มักจะเลือกตัวเลือกเผื่อไปไว้เสมอ เช่นอ่ะถ้าเราเปรียบเทียบเอาเซ็ตตอนนี้แล้วกันพันสองอ่ะถ้าเราคิดว่าพันสองเป็นจุดน่าสนใจงั้นเราแบ่งไว้สักส่วนหนึ่ง ถ้าลงมาพันสองเนี่ย เราก็ซื้อไว้สักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเราเห็นแล้วเรามีแนวถัดไป อาจจะลงไปลึกได้ถึงพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอ่ะเราก็เตรียมเงินสดไว้ก้อนหนึ่งว่าลงไปแถวนั้น
อืมอืม ครับ
มันแปลว่าอะไรอ่ะ ถ้าพันสองยืนอยู่แล้วเด้งกลับ เราก็ได้ของส่วนหนึ่ง แล้วเราค่อยมากำหนดกลยุทธ์ใหม่ว่า
อืม
พอมันขึ้นไปแล้วลงมาแค่ไหนเราจะซื้อใหม่อ่ะขึ้นไปตรงไหนเราจะขายใหม่คือวางแผนล่วงหน้าไว้ก่อน แต่ถ้ามันผิดทางเช่นพันสองลงมาแล้วไม่อยู่ มันลงไปถึงแนวถัดไปหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ถ้าเราใช้แบบอ่ะเขาเรียกนะมุทะลุมั่นใจฝีมือเรามากพันสองซื้อไปแล้วเต็มไม้แปลว่าแถวหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ถ้าลงไปจริงเราจะไม่มีเงินไปถัวในต้นทุนที่ต่ำกว่าเดิมนะครับ
อืม อืม
เราก็รอไว้หน่อยว่าเออ
ครับ
ต่อให้เรามองยังไงเนี่ยไม่ว่าจะมองมุมบวกหรือลบจุดแรกซื้อไว้หน่อยก็ต้องมีแผนสองเผื่อไว้ว่าแล้วถ้าตรงนี้มันยังไม่ใช่ต่ำสุดล่ะก็ต้องเตรียมเงินสดไว้เพื่อที่จะไปซื้อแนวข้างล่างนะครับอย่างน้อยๆถ้าเราซื้อสองจุด
ครับ อืม ครับ
พันสองร้อย แล้วก็ หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ แปลว่าเฉลี่ยเฉลี่ยเราก็อยู่สัก หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า จุด เอ้ยเราลดระดับลงมาตั้งเยอะดีกว่าเราไปซื้อ
ครับ
พันสองร้อย ทีเดียวประมาณนั้นนะครับ
ครับนี่คือตัวอย่างนะครับ
อันนี้คือ
เรื่องของเอ็มเอ็ม
ใช่ใช่
ครับ Money Management
อันนี้ตัวอย่างนะอ่าตัวตัวใช่อะตัวอย่างว่าเออแต่พอเราเทียบเคียงกับแนวที่เราให้ไว้ก็มองประมาณนั้นก่อน
ครับ ภาพใหญ่ก็อย่างเช่น เอ๊ะ ลงทุนมีตังอยู่ร้อยหนึ่ง หุ้นสักเจ็ดสิบ
ใช่
เงินสดไว้สามสิบหรือเปล่า ถามว่าเหลือเงินสดไว้ทำไม
อ่ะอย่างนั้นก็ได้
เอาเผื่อหุ้นตกมาจะได้เอาเงินที่มีมาช้อนไงเป็นต้นนะครับ
ครับใช่ ฮะ ถูกถูกครับผมครับผมอันนี้ก็ฮะ
หรือตัวอย่างเมื่อครู่นี้บอกว่าตั้งใจจะเอาเงินเงินสดที่แบ่งไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยมาช้อนซื้อหุ้น
ครับ
คุณเปรมสุขให้ตัวอย่างชัดเลย ลงมาพันสองไม่ใช่ซัดตูมเดียวหมด ไม่ใช่ คุณก็เล่นสักครึ่งหนึ่งก่อน
อืม
เผื่อมันลงล่างกับขึ้นบนเนี่ยลงล่างเราก็อาจจะซื้อได้ถูกลงใช่ไหม
ฮะ ครับครับประมาณนั้น
ส่วนขึ้นบนนะเราก็ยังมีเงินซื้อตามต่อ เพราะว่ามันอาจจะเป็นโมเมนตัมกลับไปเป็นขาขึ้น นี่คือการเผื่อขาดเผื่อเหลือไว้
ใช่ครับผม
ซึ่งจะทำได้ไม่ดีถ้าไม่มี Money Management ตั้งแต่แรกใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมฮะ